นะรุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเซ็ต2ชิ้นนะคะ ลูกค้าพี่จะได้ทั้งเสื้อได้ทั้งกางเกงลูกค้าตรงนี้นะคะ พี่เป็นงานปักให้อย่างดีไม่ใช่งานสกรีนนะ ปักให้แน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ พี่สวยมากๆนะ ตัวเสื้อนะคะ พี่เป็นคอกลมนะ ลูกค้าแขนใหญ่ใส่สบายงานเป็นของสาวอวบนะคะ พี่เซ็ตผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่ตัวเสื้อนะคะ พี่ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่เป็นงานปักให้อย่างดีนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ จะเป็นแบบนี้ค่ะลูกค้าเป็นเสื้อผ้ายืดวูลเวฟนะคะ พี่ผ้านะคะ พี่มีน้ำหนักเนื้อทิ้งตัวลูกค้าซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้เป็นปีเนื้อไม่ย้วยลูกค้า ผ้าจะมีความหนานุ่มนะคะ พี่ใส่สบายนะ ลูกค้าไม่มีซับในและไม่ต้องรีดลูกค้าทรงสวยมากๆค่ะ พี่เป็นเซ็ตแบบนี้นะคะ พี่ตัวเสื้อลูกค้าอกหน้าผ้านะคะ พี่ 50 นิ้วความยาว 28 นิ้วค่ะ ตัวเสื้อนะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปถึงใส่สวยค่ะ พี่งานปักเสื้ออย่างดีมากๆ ลูกค้ามาดูตัวกางเกงนะคะ พี่ กางเกงลูกค้าเป็น free size นะคะ พี่เอวก่อนยืด 32 ค่ะ พี่ยืดสุด 40 ความยาวกางเกงอยู่ที่ 39 นิ้ว ลูกค้าสะโพก 50 52 ใส่ได้นะคะ พี่มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างค่ะ พี่ใช้งานได้จริงกระเป๋าลึกเหมือนเดิมเลยลูกค้า และทรงกางเกงคือสวยมากๆ ลูกค้าดูนะ ใส่ได้ยาวๆเลยค่ะ พี่แยกชิ้นใส่สวยๆได้เลย ลูกค้าทั้งเซตแบบนี้นะ ลูกค้าทั้งเสื้อทั้งกางเกงงานปักสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าให้พี่แค่ 279 เท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิดเลย พี่ได้งานแค่ 279 ราคาดีมากๆ และเป็นงานปักผ้าใส่ได้ยาวๆค่ะ พี่ลูกค้าฟังสีที่แม่ค้าพูดเป็นหลักนะคะ พี่ แล้วก็เวลาพี่สั่งซื้อพี่พิมพ์ตามสีที่แม่ค้าพูดนะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะคะ พี่สีก็อาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องนิดนึงนะคะ พี่ในกล้อง คือเราไลฟ์อยู่มันโดนแสงนะลูกค้าขอคนเข้าใจนะคะ พี่สีนี้นะคะ พี่แม่ค้าเรียกสีกะปินะ ลูกค้าทั้งเซ็ตทั้งเสื้อและกางเกงเลยนะ ให้พี่แค่ 279 ค่ะงานสวยมากๆลูกค้าเป็นงานปักให้อย่างดีนะเซตนี้นะคะ พี่จะเป็นสีลูกค้าตัวนี้นะคะ พี่เซตสีส้มอิฐนะเซตนี้จะเรียกสีส้มอิฐนะคะ พี่ เซตนี้นะคะ เซตนี้นะคะ พี่งานสวยมากๆลูกค้าเซตนี้นะคะ คือเซตสีน้ำตาลทองนะคะ พี่เสื้อนะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วนะคะ พี่ความยาวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วนะ เสื้อเป็นงานปักให้อย่างดีลูกค้ากางเกงทรงสวยมากๆ เป็นผ้าเทพตัวเดิมลูกค้างานสวยมากๆนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีดำนะลูกค้า สีนี้นะคะ พี่แม่ค้าเรียกสีแดงเลือดหมูนะลูกค้าสีนี้เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีชาลูกค้าถ้ารับเซตนี้พิมพ์สีชานะคะ พี่ สีนี้นะคะ พี่แม่ค้าเรียกสีโอรสนะ ถ้าพี่รับเซตนี้พี่พิมพ์สีโอรสนะคะ พี่ เซตนี้ค่ะพี่ จะเป็นเซตสีชมพูนะคะ ถ้าพี่เอาสีนี้พิมพ์สีชมพูนะ ลูกค้างานปักให้อย่างดีค่ะ พี่งานสวยมากๆ เซตนี้นะคะพี่จะเป็นเซตสีเทาค่ะ ทั้งเสื้อทั้งกางเกงทั้งชุดให้แค่279ลูกค้าราคาดีมากๆนะคะพี่ เซตนี้นะคะพี่จะเรียกสีเขียวลูกค้ามันจะเป็นเขียวอมฟ้านะพี่ขอเรียกสีเขียวนะคะ พี่เราไลฟ์อยู่กับแสงนะ ลูกค้าสีอาจมีอ่อนมีเข้มนะ ลูกค้าขอคนเข้าใจนะ และสีนี้นะคะ พี่ถ้าพี่รับสีนี้ค่ะ พี่พิมพ์สีเขียวขี้ม้านะคะ พี่งานปักให้อย่างดีตัวเสื้ออกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวอยู่ที่ 28 นิ้วนะลูกค้ากางเกงผ้าเทพตัวเดิมนะคะ พี่เอวก่อนยืด 32 ยืดสุด 40 ความยาวกางเกง 39 นิ้ว เซตนี้ให้พี่แค่ 279 เท่านั้นนะคะ พี่ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่เดี๋ยวจะไล่สีกลับไปให้ดูนะคะ พี่สีนี้นะคะแม่ค้าเรียกสีเขียวขี้ม้านะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีเขียวนะ ถ้าลูกค้ารับสีนี้พิมพ์สีเขียวค่ะ สีนี้ค่ะพี่เป็นสีเทานะ ลูกค้าเซตสีเทาก็คือสวยมาก เซตสีเทาค่ะ เซตนี้ค่ะพี่เป็นเซตสีชมพูนะ งานปักจุกๆสวยมากๆค่ะพี่ เซตสีชมพูค่ะ เซตนี้ถ้าพี่รับเซตนี้พิมพ์สีโอรสนะคะ พี่พิมพ์สีโอรสนะ เซตนี้ค่ะพี่จะเป็นสีส้มนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นสีชานะ พี่ถ้าพี่รับเซตนี้พิมพ์สีชานะคะ เซตนี้สีดำค่ะ พี่เซตนี้สีดำนะ ได้ทั้งเซตได้ทั้งเสื้อได้ทั้งเกงค่ะพี่ เซตนี้ค่ะพี่จะเป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ เซตนี้ค่ะพี่จะเป็นเซตสีเทาไอ้สีนี้จะเป็นน้ำตาลทองนะคะพี่ ถ้ารับเซตนี้พิมพ์น้ำตาลทองค่ะ เซตนี้สีส้มอิฐนะคะพี่ และเซตสุดท้ายนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีกะปิค่ะพี่ทั้งเสื้อทั้งกางเกงงานปักสวยๆแบบนี้ ให้พี่แค่279เท่านั้นงานสวยมากๆพี่เป็นงานปักให้อย่างดีนะ ตัวนี้นะคะพี่ถ้ารับพิมพ์สีกะปินะ